กับผมนัทเกมมิ่งนะครับ เรามาเล่นเกมแบบฆาตกรนะครับ แบบฆาตกร นี่ครับฆาตกร ชุบ นี่ครับ ใครจะเป็น โอ้ วาย ยู ดี เอช เอ นะครับ ใครก็ไม่รู้ นะครับในแมปก็ มืดมืดไปหน่อย แบบนี้เลยน่ากลัวครับ เดิน จึ๊บโดด แล้วก็เข้าไปในข้อนะครับ มันมาแล้วฆาตกร ผมเจอลิงครับ ผมมีผมเจอคนมีมีดสีแดงข้างหน้าครับ ขึ้นมาขึ้นมา เออ ไปนะไปนะครับหนี หนี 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 นี่ ห้องห้องน้ำเข้ามาเลยครับ อึ๊บ ชึบฟุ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 บ เฮ้ยนี่ เราก็เข้าไปนะครับเพื่อนตายกันล่ะ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยชึบ ชึบ เฮ้ย รีเวียมรีเวียมรีเวียมมาอีกแล้ว ผมโดนรีเวียมเมื่อกี้ ชึบ ไปครับหนีหนี รันเนอะ อืมไม่อุ้ยทางตันไม่ใช่นี่ทางนี้ทางนี้ เอาดิมทางนี้วะนี่วะ ไปครับไปครับ ชึบ เฮ้ยระวังระวังหน่อย ฆาตกรเอ้ย เกือบตาย ไปกันนะ ชุบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ยคนนี้มีมีดเท่มาก เฮ้ยมีดอันดับสอง ในเกมนี่วะ โคตรเท่ ใครวันนี้อ่ะ โอ้โหชื่ออะไรเนี่ย อ๋อชื่อนี่อ่ะคุณคุณนะเนี่ย รัน ไป เพื่อนผมว่าเพื่อนคนนี้น่าจะตามผมนะครับ ดูเขาสิ เขาตามผมจริงด้วย ไปนะครับ วิ่ง วิ่งวิ่ง ชั้นสอง ชั้นสอง โอ้ ไอ้ยาตกใจตกใจ เออช่วยด้วยช่วยด้วยเฮ้ยขอบคุณ ไปรันรันรันวิ่ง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  ไปเพื่อนเพื่อน เฮ้ย มีคนล้ม วิ่ง วิ่ง วิ่งครับวิ่ง ตอนนี้เราต้องวิ่งอย่างเดียวนะ ชึบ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  ผมโกรธเหรียญแล้ว ดูหน้าผมสิ ไปนะครับ เฮ้ยมีฆาตกรอยู่ มีฆาตกร มีฆาตกร มันดักผมมันดักผมเอ้ย ไม่ ไม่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  ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยด้วย ฉันจะตาย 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 ไม่ไม่ไปไปดิไปดิไปดิไปไปไปรีเควียมรีเควียมช่วยไว้ วิ่งวิ่งวิ่ง วิ่งไปครับ เราจะรอด เย้ เรารอดเลยนะครับ อู้ ได้ของเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ไป โอ้ได้มา เรามีสองร้อยบาท เฮ้ยใครเนี่ย ของเพื่อนเรานี่วะ ไปเพื่อน ไปครับ แล้วก็จะเล่นอีกนะครับ อืม โอ้ แลกของเทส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  เออ คุยกับเพื่อนผมมา เฮ้ย ที่นี่นะ นี่มัน นี่มัน เฮ้ย อ๋อ แลก มีคนแลกกับผมไหม แลก แรก อ๋อมันน้องผม ไปนะครับ เราจะเล่นสองตาด้วยกันนะครับ เฮ้ยผมเป็นผมเป็นนะครับ ผมเป็นนะครับแย่ผมคือ เจสันวอฮี <laughs> ฆาตกรนะครับ วิ่ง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 เราต้องฆ่าคนนะครับ นะครับ เราต้องฆ่าคนนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่า มาเริ่ม ชุบชุบเจอคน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  อือตายไปซะ เจ้าเด็กน้อย พวกน้ำมันอยู่นั่น ชุบ โอ้ย เข้าไปในบ้าน ชุบ อย่า นายน้อง น้องนาย น้องนาย ฆ่าคนฆ่าคน ชุบชุบ แตก มาดิ มาดิมาดิ ชุบชุบ ชุบแตก โอ้เจ็บอะไรเนี่ยเจ็บกระโดดดึงดึง เฮ้ยเราต้องปล่อยมันไปก่อนนะครับ คุณผู้หญิง ตายไปซะ ตายไป เบคอน เบคอนแตกซะ แตกไปซะ ฮ่าฮ่า นายอยู่ไหน เจ้ามนุษย์ แกมันอยู่นี่ แตกซะ ใครซ่อนไว้ ใครซ่อน ใครซ่อนอยู่ ออกมา เจ้ามนุษย์ ออกมาซะ มาดิ ปึ๊บ นายมันอยู่ไหน พวกเจ้ามนุษย์ ฉันจะฆ่าพวกนาย แง่ ไปไป ไปไปไป ไปเราเสียงยิบ เฮ้ยมันก็น่ามันก็น่ามันก็น่า ตายตายหมดตายหมด ตายหมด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  ตาย เย้ เราแพ้ เย้ ไม่เป็นไรครับ อู้ตังค์เยอะ สามร้อย เป็นมีดอะไรเนี่ย เป็นมีดเงิน อ่างโช นี่ครับคอลเลคชัน มีดของผมครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ ขอบคุณที่รับ ชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับ บายจ้า